สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะ นะครับกิจกรรมฉลองครบรอบ เจ็ด ปีโปเกมอนโกได้เวลาปาร์ตี้กันแล้ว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 นะครับ คือไม่รู้ว่ามันจะได้ปาร์ตี้หรืออะไรนะครับ เอามาดูกันนะฮะ ก็โปเกมอนโกนะฮะจะฉลองครบรอบ เจ็ด ปีโอ้โหนี่เดินทางกันมาอย่างยาวไกลนะ น่าจะเป็นเกมแรกที่ผมเล่นต่อเนื่องนะครับ โอ้โห ครบ เจ็ด ปีนะฮะ ผมจำได้เลยวันแรกที่ผมโหลด เอ พี เค Pokemon Go มาเล่นนะฮะ สมัยนั้นเขายังไม่ให้โหลดในไทยนะ ผมก็ไปแอบโหลด เอ พี เค มาติดตั้งแล้วเล่น แล้วหลังจากนั้นเขาก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทยไปนะฮะ แล้วหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนเราถึงจะได้เล่นจริงจังนะครับ ก็เจ็ดปีแล้วนะ อูเร็วมากนะฮะ ได้มีเพื่อนใหม่ๆเยอะเลยนะครับ ได้รู้จักคนอีกหลากหลายเลยนะครับ ได้งานเพราะโปเกมอนโกก็มีมาแล้วนะครับ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นครบรอบ เจ็ด ปีนะฮะ จะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ เริ่ม สิบ โมงตามเวลาบ้านเรา และจบในวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคมนะฮะ เวลา สอง ทุ่ม นะครับ อ่ะ ปาร์ตี้ครบรอบ เจ็ด ปีของโปเกมอนโกนะฮะ จะเริ่ม หกถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ เราจะเจอโปเกมอนเปิดตัวใหม่ในชุด costume ก็คือ คาเมลกับคาเม็กสวมหมวกปาร์ตี้ <laughs> ไม่ ไม่ตื่นเต้นเลย <laughs> คือหมวกหมวกอีกแล้วเหรอ <laughs> จะมีกันกี่หมวกวะ <laughs> นะครับ เอาว่าไปครับผม โบนัสกิจกรรมนะฮะ นอกจากไอ้สองตัวที่สวมหมวกปาร์ตี้แล้วนะฮะ คุณจะได้เหรียญนะฮะ มีโอกาสได้เหรียญ นะ อ่า ได้เหรียญจากเสานะ เสาที่เป็นรัวทองนะฮะ เหรียญที่เอาไปเปลี่ยนร่างเจ้า เอ่อ อะไรนะ ผี ไอ้ผีเหรียญน่ะนะครับ เออ ลืมชื่อไว้ คอเรกเร เออ นะฮะ ชื่อคอเรกเรนะฮะ ก็จะมีโอกาสได้เหรียญเจ็ด หรือว่า เจ็ดสิบเจ็ด หรือมากกว่านั้นนะครับ ในการหมุนรัวทองนะครับ โบนัส นะฮะ จากการแลกเปลี่ยนนะครับ คือเรามีโอกาสที่จะได้โปเกมอน lucky จากการแลกมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ อ่า lucky friend นะฮะ หรือเพื่อนนำโชคด้วยนะครับ คืออย่างนี้ในการแลกเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เราต้องอยู่ในระยะใกล้กันนะเช่นผมจะแลกกับเพื่อนต้องอยู่ใกล้กันในระยะ หนึ่งร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ จากนั้นก็แลกเปลี่ยนกันได้ อยู่ไกลแลกไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันจะเช็ค จุดที่ยืนนะครับ แล้วพอเราแลกเปลี่ยนโปเกมอนกันเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสได้โปเกมอน lucky นะครับโปเกมอน lucky ดียังไงนะฮะคือเวลาเรากด power up เนี่ยโปเกมอน lucky เนี่ยนะครับ มันจะใช้ Stardust น้อยกว่า นะครับ แล้วก็ เอ่อพอได้โปเกมอน lucky เนี่ย ไอ วี การันตีคือ สิบ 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 นะครับอ่า แล้วก็ส่วนเพื่อน นะ Lucky Friend นะครับ Lucky Friend มาจากไหน Lucky Friend มาจากการที่เราไปอ่า มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเช่น ยืนยิมด้วยกันตีบอสด้วยกันส่งของขวัญให้กันหรือแม้แต่แลกโปเกมอนกัน นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้โอกาสเกิด Lucky Friend ขึ้นมานะฮะแล้วพอเป็น Lucky Friend นะฮะแล้วเราแลกโปเกมอนตัวแรกเลยเนี่ยนะครับ ตัวแรกสุดเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น lucky โปเกมอนเลยคือการันตี lucky โปเกมอนจากการที่เราเป็น Lucky Friend กับเพื่อนนะครับอ่ะประมาณนั้น นะครับในส่วนของโบนัสรายวันครับผมโบนัสรายวันนะครับ ก็จะเริ่มเป็นวันๆนะฮะวันที่หกนะฮะจะได้ เอ็กซ์ พี สองเท่าจากการจับโปเกมอนนะครับ วันที่เจ็ดจะได้ Stardust สองเท่าจากการจับโปเกมอนนะครับ แล้ววันที่แปดกรกฎาคมนะฮะจะได้ candy สองเท่าจากการจับโปเกมอนนะครับ แล้ววันที่เก้าครับใครสายฟักไข่ครับให้มาฟักไข่ในวันนี้นะฮะจะลดระยะฟักไข่ลงครึ่งหนึ่งครับผม อันนี้ดีแล้ววันที่สิบกรกฎาคมครับ ระดับมิตรภาพจะเพิ่มขึ้นรวดเร็วนะฮะก็ มีโอกาสคือเปิดของขวัญของขวัญอะไรก็ระดับมิตรภาพจะสูงขึ้นนะ แล้ววันที่สิบเอ็ดครับ จะได้ candy จากการลบโปเกมอนนะครับสองเท่า ผมใช้คำว่าลบนะครับ ต้นฉบับเขาก็ให้ใช้คำว่าถ่ายโอนนะผมกลัวจะงงผมกลัวจะงงขอขอใช้คำว่าลบแทนแล้วกันนะครับ คือจริงๆโปเกมอนเขาไม่อยากให้ใช้คำว่าลบ นะมันดูรุนแรง <laughs> นะฮะส่วนวันที่สิบสองนะฮะจะได้ เอ็กซ์ พี จากการพัฒนาโปเกมอนนะครับ สองเท่า ทีนี้มาดูโปเกมอนที่จะเผชิญหน้าในธรรมชาตินะฮะหรือว่าเกิดทั่วไปนั่นเองนะครับเราจะเจอกับเซนิกเนะสวมหมวกนะครับ พิคาชูสวมหมวกนะครับเนียสโพนิตะแล้วก็โทเกเดมารุนะครับ แล้วก็ถ้าโชคดีมากๆนะฮะจะได้กาลาเลียนโพนิตะนี่แล้วก็แอปซอด้วยนะครับตัวที่น่าเก็บแน่นอนนะฮะเจ้าสวมหมวกสองตัวหาใช้นี่ให้ได้ โพนิตะก็น่าเก็บนะฮะโทเกเดมารุก็น่าเก็บนะครับแล้วก็กาลิเลียนโพนิตะนะครับน่าเก็บเอาไป พี พี ได้นะฮะที่ผมพูดถึงเนี่ยเอาไป พี พี ได้นะครับ แล้วในแต่ละวันนะครับโปเกมอนที่จะเกิดก็จะขึ้นมาตาม gen เลยนะครับ วันที่หกนะฮะ gen ที่หนึ่งปรากฏตัวครับฟูจิกิดาเนะนะครับฮิโตคาเงะแล้วก็เซนิกาเมะสวมหมวกนะครับ ในวันที่เจ็ดครับ gen ที่สองครับจิโคริต้าครับฮิโนฮาราชิครับวานิโนโกะครับ ตัวนี้น่าเก็บนี่ตัวนี้เก็บได้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ วันที่แปดครับ คิโมริครับหรือว่าเทโกะครับทอชิกหรือว่าอาชาโมครับมัดคิปหรือว่ามิสึโกโรครับ เก็บทั้งสามตัวเลยนะครับตัวนี้เอาไปตีเสาดำก็ได้ พี พี ก็พอได้ นี่ตีเสาดำ พี พี ได้ตีบอสก็ได้อันนี้ พี พี เก่งโคตรตีบอสก็ได้ วันที่เก้าครับเจอกับทอวิกครับหรือว่านาเอโต้ครับ ชิมชาครับหรือว่าฮิโกซารุครับ แล้วก็โพจมะนะฮะตัวโปรดผมเลยนะครับ ก็โพจมะก็น่าเก็บนะเตอร์ก็น่าเก็บนะครับอันนี้อึด ตีบอสตีบอส วันที่สิบกรกฎาคมนะฮะเราจะเจอกับชินีวีแล้วฮะหรือว่าซึทาจะครับทีพิกหรือว่าโพคาบูครับ โอชาวดครับหรือว่ามิจูมารุครับนี่อันนี้น่าเก็บอันนี้น่าเก็บ พี วี พี ได้นี่ก็พอได้ นี่ไม่เท่าไหร่ ทีนี้มาดูวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะเราจะเจอกับชีสปินนะฮะฮาริมาฮาริมารอนนะฮะ เฟนิคินหรือว่าฟอกโกครับฟอกกี้หรือว่าเคโรมัสึนะครับ ก็น่าเก็บหมดเลยนะครับตัวนี้ก็โอเคอยู่ แล้วตัวนี้ยังไม่มี shiny แล้วอาจจะมีท่าพิเศษมีอะไรพิเศษมาเล่นกับมันเพราะฉะนั้นเก็บ candy ไว้ก่อนครับหา ไอ วี ดีๆ นะครับ วันที่สิบสองนะฮะวันสุดท้ายเราเจอกับโรเวตนะฮะหรือว่าโมคุโรครับ ลิเทนนะฮะหรือว่าเนียบีนะฮะปอริ ปอริโอนะ เอ่ออาชิมาริอ่าตัวนี้เก่งอยู่นะครับตัวสองตัวนี้เฉยๆ มาดูนะฮะตีบอสนะครับตีบอสบอสหนึ่งดาวนี่เจอกันอีกแล้วนะฮะฟูจิดาเนะฮิโตคังเงะและเซนิกาเมะสวมหมวกปาร์ตี้นะครับแล้วก็พี่คาจูด้วยนะครับสวมหมวกเค้ก ตีบอสสามดาวครับนี่แรคอยน่าเก็บครับลาปาร์ตก็น่าเก็บครับ แล้วก็มีบูสเตอร์นะฮะคาปิกอนครับน่าเก็บอยู่แล้วครับซีริโอนี่นะฮะ ตัวนี้น่าเก็บนะร่างที่สองเขาก็ไป พี พี ได้ร่างสามยิ่งเก่งใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูบอสห้าดาวกันบ้างนะฮะก็จะเป็นฟิเซอร์ทันเดอร์และไฟเยอร์ เฮ้ยมาบ่อยเหลือเกินครับ ฟิเซอร์เอาไป พี พี ลีก สองพันห้าร้อย ได้ นะครับทันเดอร์ลีก หนึ่งพันห้า ร้อย น่าจะดีกว่าไฟเยอร์ห้ามเอาไป พี วี พี ไม่ค่อย work <laughs> ไม่ใช่ห้ามหรอกเอา พี ได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งกาจมากนักนะฮะก็เน้นไปที่ตีบอสตียิมแล้วกันนะครับ ส่วนบอส Mega ครับเมกาบาสตอยหรือว่าเมกาคาเมกนั่นเองนะครับ การเผชิญหน้างานวิจัยภาคสนามครับ งานวิจัยภาคสนามก็คือ quest จากการหมุนเสานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาบอกว่าแต่ละ quest ได้อะไรบ้างนะครับ แต่ว่ารางวัลที่เราได้แน่นอนก็คือร่างที่สามของฟูจิกิบานะลิซาดอน คาเมก จูไค บาชาโม และลากาสนะครับ โอ้โห ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย นะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะฮะ ซึ่งต้องเสียตังค์อีกแล้ว นะฮะสองเหรียญครับสองเหรียญนี่น่าจะประมาณ อ่าสามสิบเก้าบาทหรือเปล่าอ่าประมาณนะผมประมาณเอานะไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาค่อยว่ากันครับ เอ๊ะหรือว่ามันเอามาขายแล้ววะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ส่วนใครจะซื้อหรือไม่ซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาบอกรายละเอียดนะ ส่วนสิ่งที่จะได้นะครับ ก็จะมีเครื่องฟักไข่นะฮะทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบเร็วนะครับ บัตร บัตรตีบอสสีเขียวครับบัตรตีบอสสีเขียวนะเอาไว้ตีบอสได้นะฮะใต้ยิมนะแล้วก็เอาไป พี วี พี ได้นะครับ พี วี พี แบบพรีเมียมนี่ นะครับแล้วก็จะได้ Rocket Radar หนึ่งอันนะฮะเอาไปหาคลิปอาโร่แล้วก็เซียร่านะครับ สเก็ตดาวหรือว่า Star Piece ครับเอาไว้เพิ่ม Stardust เวลาจับม่อนนะครับ แล้วก็น้ำหอมครับหนึ่งอันเราได้ เอ็กซ์ พี อีก เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็กซ์ พี <laughs> แล้วก็ได้จับปิกาจูสวมหมวกปาร์ตี้ เฮ้ย คนเล่นใหม่อาจจะตื่นเต้นนะคนเล่นเก่าเขาอาจจะเบื่อๆนิดนึงนะ ว่ากันไปครับ แล้วคุณมีโอกาสจะได้เจอกับมิวไชนี่ครับผมนี่นะฮะบัตรราคา ห้า ยู เอส ห้า ยู เอส ห้า ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ก็จะเป็นบัตรแบบนี้ซื้อบัตรแล้วไม่ต้องทำอะไรพอถึงวันกิจกรรมเดี๋ยว quest มันเด้งเข้าเอง นะครับ ส่วนคนที่เคยซื้อ ตั๋วโปเกมอนโกทัวร์คันโตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะไม่มีสิทธิ์ได้นะจ๊ะเสียใจด้วยนะครับ ใครไม่เคยซื้อตั๋วซื้อแล้วจะได้ ส่วนใครเคยซื้อแล้วนั่งดูฮะ <laughs> ซื้อก็ไม่ได้ครับ อ่ะนะฮะ เทรนเนอร์ที่ซื้อหรือเคยนะฮะอ่าเทรนเนอร์ที่ซื้อหรือเคยนะ อ่าจะได้ น้ำหอมนะเพิ่มระยะน้ำหอมเพิ่มระยะน้ำหอมรายวันเพิ่มระยะรัวโมดูลด้วยนะครับโอ้อันนี้ดีคือน้ำหอมจะอยู่ได้สองเท่าน้ำหอมรายวันก็จะอยู่ได้สองเท่าก็จากสิบห้านาทีเป็นครึ่งชั่วโมงอะ รัวโมดูลจากเท่าไหร่อ่ะชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนะ ก็จะเป็นสองชั่วโมงนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของโปเกมอน โก นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็จะมี Community Day Return นะ ในวันเสาร์ เอ้ย วันอาทิตย์ที่ เก้า นะครับ จะเป็นเซนิกาเมะ อ่า ใครหาตัวใส่แว่นตา เดี๋ยวมันจะมี quest มาให้ทำ แล้วก็ได้จับตัวที่ใส่แว่นตานะครับ แล้วก็มีอวตารใหม่ สติกเกอร์ใหม่นะครับ ผมไม่สนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของ อ่า Community Day Return เดี๋ยวผมมาพูดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ quest ต่างๆนะครับ ผมก็จะมาอธิบายให้ รู้สึก quest มิวผมเคยทำไปแล้วนะ นะ เดี๋ยวจะเอามาโพสต์อีกทีหนึ่งละกันนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ฉลองครบรอบ เจ็ด ปี โคตรไม่ตื่นเต้นเลยสำหรับผมนะ <laughs> สำหรับคนเล่นใหม่อาจจะดีฮะ ได้เก็บ starter ครบทุก gen แล้วกัน นะฮะ คนเล่นเก่าก็ถือโอกาสเป็นการ อ่า อะไรดี เก็บ candy แล้วกันครับ candy สำคัญ Stardust สำคัญนะครับ อ่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆครับ คอมเมนต์ของคุณก็จะทำให้ช่องของเราอยู่ได้ด้วยเหมือนกัน นะฮะ กดไลค์เนี่ยก็จะทำให้คนเห็นคลิปเราเยอะมากขึ้นนะครับ ช่องจะได้อยู่ได้และมีกำลังใจทำต่อไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ